สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องสายฝน เอฟ ซี เจ้ารถถังไพรวันของเรานะคะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตการสร้างโรงช้างให้เจ้าหมูตอนไพรวันนะคะ กับแม่ทองใบนะคะ ก็ได้สร้างไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังขาดแค่เหล็กแปรกับสันไทยนะคะ แล้วก็เหล็กเสาข้างหน้าสามต้นนะคะ ก็เมื่อสองวันก่อนนะคะ ก็มี เอฟ ซี จากทางช่อง Family สีทับไทยนะคะ ได้มอบทุนสนับสนุนสร้างโรงช้างเพิ่มเติมนะคะ มาจำนวน ห้าพัน คะแนนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี จากทางสิงคโปร์นะคะ ก็เพิ่มเติมมาอีก ห้าพัน คะแนนนะคะ ก็ได้ไปใช้ค่าเหล็กนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังขาดเหล็กแปรกับสันไทยนะคะ อีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียง หรือไม่ก็ทางเพจสายฝนคนสวยนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ที่ได้ขึ้นไว้ให้ในคอมเมนต์ทางช่องนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ การสร้างโรงช้างของเจ้าไพวันนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ก็จะได้เห็นไพวันนะคะ รถถังของเราได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันกับสายฝนนะคะ เด็กน้อยสอง สองตัวนี้ก็จะได้มาเล่นด้วยกันนะคะ ก็จะได้ เอฟ ซี จะได้ชมความน่ารักของช้างน้อยทั้งสองเชือกไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากหลายๆท่านที่สนับสนุนมาในช่วงต้นบางส่วนนะคะ จึงทำให้ได้โรงช้างนะคะ ออกมาได้ประประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี จากทุกทิศทุกที่ทุกทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ งบประมาณคะแนนในการสร้างโรงช้างมาในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้ช้างของเราได้อยู่ร่วมด้วยกันนะคะ ก็ขอบทางช่องของเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ยังขาดอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือสันไทยแล้วก็เหล็กแปรนะคะ ก็จะได้มาต่อเติมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ก็ช้างก็จะได้เข้ามาอยู่ร่มได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่นะคะ ก็ ต้องเห็นใจนะคะ ช้างที่ตากแดดตากฝนนะคะ ไพวันมาอยู่นี่นะคะ พ่อควานสีดอทองคูณก็จะได้เข้าไปอยู่ ในโรงของไพวันบ้างนะคะ จะได้หลบแดดหลบฝนบ้างนะคะ เป็นการช่วยเหลือช้าง ได้ทุกเชือก เลยทีเดียวนะคะ ก็ต้อง ขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างมากนะคะ นี่นะคะ เราให้ชมภาพ โรงช้างของไพวันกับแม่ทองใบนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ ความสำเร็จ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ
วันนี้เอาน้ำออกก่อนเลยเอาน้ำมา วางไว้
หนูสายฝนของเรานะคะ มี เอฟ ซี มาหาด้วยนะคะ นี่เด็กหญิงสายฝนนะคะ ตอนเช้าๆ
วิ่งไปหาเขาเล่น
พ่อควานก็กำลังทำความสะอาดคอกนะคะ
อ้าว
พอดีว่าช่วงนี้นะคะ ต้องเห็นใจช้างเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าทางหมู่บ้านนะคะ น้ำประปานะคะ ขาดแคลนนะคะ เพราะว่าน้ำจากแม่น้ำมูลแห้งนะคะ ดูดน้ำมาใช้ในการทำประปาไม่ได้นะคะ ไม่เพียงพอต่อการใช้ในหมู่บ้านนะคะทำให้คนและช้างต้อง ไม่มีน้ำใช้นะคะ ช้างก็ไม่มีน้ำดื่ม เมื่อวันก่อนนู้นเราก็ได้เปิดใส่ถังแดงใส่อ่างของสายฝนนะคะ ไว้ให้ แม่กำไรและสายฝนได้ทานนะคะ แต่น้ำก็ไม่เพียงพอเนาะช้างกินน้ำในปริมาณที่มากนะคะ
ว่างั้น
ก็ พอดีทาง ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ประกาศว่าจะ ปิดน้ำ ประปานะคะสองวัน เนาะก็ไม่มีน้ำให้ช้างกินก็ต้องพาไปกินที่แม่น้ำมูลแม่น้ำมูลก็
ตอนเย็นตอนเย็นเดี๋ยวจะพาไปลงน้ำมูล
ไม่มีน้ำเช่นกันนะคะ
อืมเดี๋ยวจะพา
เลยทำให้ช้าง
พาไอ้นมรถถังไปด้วย
ไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำอาบนะคะ แม่กำไรเคยกินในสายยางก็บอกว่าฉันกินไม่เป็นเลย ฉันเคยดูดน้ำในสายยาง ฉันกินน้ำในอ่าง สีแดงนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็ทำให้ช้างได้ลำบากนะคะ ไม่มีน้ำกินน้ำใช้นะคะ ก็เห็นใจทั้งช้างทั้งควานทั้งชาวบ้านนะคะ ปีนี้แม่น้ำใน ในน้ำนะแม่น้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆนะคะ ก็ ไม่มีน้ำเพียงพอให้ได้ใช้นะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูนะคะ เด็กน้อยของเราต้องกินน้ำในคุนะคะ เปิดน้ำใส่ครุให้กินทุกครั้งจะกินน้ำในสายยางนะคะ
คิวเราลงกระดาน
เด็กหญิงสายฝน
โอ้เดี๋ยวฟัง
บอกว่ากินน้ำในคุเดี๋ยวตอนเย็นพอต้นจะพาไป
เปย์ไหม
ไปเล่นน้ำแม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำมูลก็ไม่มีน้ำท่วมตัวช้างนะคะ พอแค่ได้กินนะคะ เพราะว่าแม่น้ำมูลก็แห้งจนเห็นเนินทรายนะคะ
นู่นอีกตัวนึง
ใจเด้อนะ
เด็กหญิงสายฝนของเรานะคะ
ยกครับเออยก
วันนี้พ่อจะพาไปเล่น น้ำมูลนะคะไพวันก็ต้องไปเหมือนกันและช้างอีกหลายๆเชือกที่อยู่ในหมู่บ้านก็ต้องไปเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำกินนะคะเราจะปล่อยให้เขาอดไม่ได้นะคะเพราะว่าอดน้ำแค่วันเดียวนี้ก็
ตอนเย็นจะพาเล่นน้ำมูล
อาจทำให้ถึงชีวิตได้นะคะก็ต้องไปกินน้ำที่แม่น้ำกัน ทุกตัวนะคะช่วงนี้
อาบน้ำด้วยกินน้ำด้วย
ทั้งกินน้ำทั้งอาบน้ำ ก็เพิ่งตัดหญ้า ให้ช้างมานะคะนี่ก็ได้มาอัปเดตโรงช้างช่วงนี้ช่างก็พักพักไปก่อนนะคะเพราะว่า งบประมาณคะแนนคะแนนนะคะ คะแนนที่ได้นะคะก็ใช้ จ่ายไปหมดแล้วเหลือคะแนนอยู่แค่สองพันกว่าคะแนนนะคะก็เลยว่ายังซื้ออุปกรณ์สันไทยเหล็กอะไรไม่ได้นะคะก็เลยบอกช่างว่าให้พักชั่วคราวไปก่อนนะคะ เพราะว่า คะแนนที่ได้ก็นำไปใช้ ค่าเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้คะแนนอยู่ประมาณสามหมื่นคะแนนแตะ สี่หมื่นแล้วนะคะ ที่ได้ทำบัญชีไว้นะคะ ก็ทยอย สมทบมาเรื่อยๆนะคะก็ยังไม่มีตัวเลขที่ แน่นอนนะคะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างมากนะคะ เราก็อัปเดตให้ได้ชมกัน เสาบ้านของไพวันนี้แข็งแรงทนทาน นะคะ เจ้าหมูตอนของเรา ต้องทำให้ มาตรฐานเพราะว่าแรงเยอะนะคะไพวัน นี่นะคะ กว้างพอสมควรนะคะ ถ้ามีคอกนี่ก็ ถ้ามีคอกเหล็กใหญ่ๆนะคะก็จะทำให้เด็กน้อยสองตัวนี้ได้วิ่งเล่นอย่างสบายเลยนะคะแต่ว่าเราก็เอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ คะแนนเยอะนะคะ ที่จะมาสร้างในจุดนั้นนะคะก็ค่อยๆทยอยทำไปทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้อยู่ดีมีความสุขนะคะ กินน้ำในคุไปก่อนนะคะช่วงนี้ พอไม่มีน้ำน้ำไม่ไหล ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าที่เป็นกำลังใจให้และ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามและส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เราจะทำคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆให้ท่านได้ชมกัน ช่วงนี้ก็ อาจจะลงคลิปน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่าทั้งพ่อควานนะคะ ควานต้นแล้วก็แม่ควานเองก็ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายสักเท่าไหร่ด้วยภาระหน้าที่นะคะ ทั้งควานต้นก็ภาระเยอะนะคะ ดูแลช้างแล้วก็ดูแลงานที่บ้านด้วยและแม่ควานก็มีงานเพิ่มเข้ามาอีกหลายอย่างนะคะ เพราะว่า ได้รับตำแหน่งนะคะ ก็เลย ต้องมีภาระ ดูแล มากเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ แต่เราจะพยายามหาเวลามาทำคลิปน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืม ติดตามนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้เด็กๆของเราด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปวัดนะคะ ก็ พรุ่งนี้ก็ ว่าจะพาเด็กน้อยได้เดินบ้างนะคะ เดินไปเดินมานะคะเพื่อให้เขาได้ออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้ช้างป่วยเยอะนะคะ เพราะเป็นฤดูแห่งเชื้อโรคนะคะ ฤดูฝนฝน น้ำฝนนะคะ ถังก็มาพร้อมเชื้อโรคก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ